เตรียมเส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูป ถ้าจะให้ดีควรจะใช้ไวๆ เพราะเส้นมันจะเหนียวและนุ่ม พร้อมถ้วยเพื่อที่จะนำมาลวก จากนั้น ให้ต้มน้ำจนเดือด และเอาเส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ถ้วยอย่างเดียว เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้ว ให้นำน้ำใส่ ถ้วยเส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้น เมื่อนำน้ำใส่ถ้วยเส้นหมี่เพื่อลวกแล้ว ให้ปิดฝา และทิ้งไว้ประมาณห้านาที ให้เตรียมจาน เพื่อที่จะนำมาใส่เส้นที่ลวก เมื่อเส้นสุกได้ที่แล้วจะนำเส้นมาใส่ในจานนี้ ห้านาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก ลองตรวจสอบดูว่า เส้นที่เอามาลวกนั้นได้ที่แล้วหรือยัง โดยเราเอาตะเกียบเขี่ยๆดู จะเห็นว่าเส้นเริ่มนุ่มแล้ว จากนั้นให้นำไปใส่จาน จานนี้เราก็เตรียมไว้แล้วเพื่อที่จะไว้ใส่มาม่า เราก็ คีบและให้มันสะเด็ดน้ำ ข้อสำคัญคือเราไม่เอาน้ำ เราจะทำเส้นหมี่แห้ง เส้นนี้ลวกนานไปนิดนึง มันก็เลยทำให้เส้นมันบวม ซึ่งระยะเวลาที่แช่นี่อาจจะ นานหรือไม่นานก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลว่า ท่านอยากชอบเส้นแข็งหรือเส้นนุ่ม เมื่อเรานำใส่จานเรียบร้อยแล้ว เราก็ นำเครื่องในซอง มาเทรวมลงไป โดยคลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยว จะต้องไปฉีกซองสักนิดหนึ่ง อันนี้เป็นซองน้ำมันเจียวหอม เราก็เอามาใส่ โดย ละเลงให้ทั่ว อย่าแบบให้มันทั่วๆเส้นเพื่อที่ว่าเส้นมันจะได้ไม่ติดกัน ประโยชน์ของน้ำมันมีอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเพิ่มความมันในร่างกาย แต่ว่าเพื่อให้เส้นมันไม่ติดกัน นี่คือประโยชน์ของ น้ำมันที่แนบมากับถุง ในซองก็ยังมีผง ของไวๆที่ให้มาพร้อมกับพริกป่น ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาซองเนี้ยมาฉีกแล้วก็ ใส่ผสมคลุกเคล้าลงไป ตามขั้นตอนต่อไป เราเมื่อเราฉีกซองแล้ว เราก็ทำการโรยผงที่มา กับซอง ไวๆที่เราซื้อมา โดยให้กระจายกระจายให้ทั่ว โดยใส่ไปทั้งหมด โดยเฉพาะไวๆซองเขียวนะครับถ้าเป็นไวๆเส้นหมี่ไวๆซองสีฟ้านี่ ท่านอาจจะใส่แค่ครึ่งเดียวก็พอเพราะว่ามันค่อนข้างจะเค็มมาก เมื่อเสร็จแล้ว มันจะมีอีกส่วนหนึ่งของซองคือ พริกป่นท่านก็จะต้องใส่มันไปด้วยเพื่อความสะใจในความเผ็ด นะครับ อันนี้คือซองพริกป่นที่มากับ เส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไวๆซึ่งจริงๆสำหรับคนที่ชอบเผ็ดมันอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดสะใจนัก นะครับเราก็จะต้องอาจจะ เพิ่มเติม เพื่อ เพื่อที่ว่าให้มันมีความเผ็ดมากขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากตรงเนี้ย เดี๋ยว ไปหยิบ พริกมาเติมอีกสักนิดหนึ่ง เพื่อความสะใจ และอร่อยในรสชาติของมัน ก็จะมีพริกป่นที่เตรียมเอาไว้ นะครับ เป็นพริกป่นที่คั่วโดย คั่วเอง แต่ว่าผมไม่ได้คั่วเองนะครับมี แม่ครัวเขาทำให้แม่ครัวของที่ทำงานนะครับไม่ใช่แม่ครัวประจำตัว แม่ครัวประจำตัวผมอยู่ไกล คงไม่ได้มาทำให้ผมกินทุกมื้อ หลังจากที่ เติมไปจนได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็ดำเนินการ คลุกเคล้ามัน นะครับ คลุกการคลุกเคล้าเนี่ยก็คลุกให้มัน เข้ากันทั่วถึงทั้งเครื่อง ทั้งเส้นแล้วก็พริก นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูว่า มันเมื่อหลังจากที่มันคลุกเคล้าเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง นะครับ จากขั้นตอนเมื่อสักครู่เราอาจจะใส่พวกลูกชิ้นหรือถั่วงอกดิบ อันนี้นี่คือคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่เครื่องอะไรเลยท่านอาจจะใส่ถั่วงอกดิบ เติม อะไรก็ได้เพื่อให้ถูกปากตามใจท่านดูสีสันนี่ครับ มันอาจจะไม่น่ากินสำหรับคนมีกระตังนะครับ แต่สำหรับคนที่ อยู่แบบผมๆนี่ก็ โอเคมันก็เป็นอาหาร ที่ใช้ได้มื้อหนึ่ง นะครับ